บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นผู้รู้ผู้เห็น ได้ตรัสแสดง ทางไปอันเอก เพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อ ดับทุกข์โทมนัส เพื่อก้าวล่วง ความโศก ความรันจวนคร่ำครวญใจ เพื่อดับทุกข์โทมนัส เพื่อทำให้แจ้ง ญาณธรรม ธรรมะที่พึงบรรลุคือมรรค เพื่อทำให้แจ้งนิพพาน คือสติปัฏฐานทั้งสี่ อันได้แก่ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน สติปัฏฐาน พิจารณา ตามรู้ตามเห็นกาย เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน สติปัฏฐาน พิจารณาตามรู้ตามเห็นเวทนา จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน สติปัฏฐาน พิจารณา ตามรู้ตามเห็นจิต และธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน สติปัฏฐานพิจารณาตามรู้ตามเห็น ธรรม ในข้อ กายานุปัสสนา ตั้งสติ พิจารณาตามรู้ตามเห็นกาย ได้ตรัสสอน ให้ ตั้งสติ กำหนดลมหายใจเข้าออก ตรัสสอน ให้ ตั้งสติ สัมปชัญญะในอิริยาบถทั้งสี่ ตรัสสอน ให้ตั้งสติ สัมปชัญญะ ในอิริยาบถ ประกอบทั้งหลาย และ จากนั้น ได้ตรัสสอนให้ ตั้งสติ กำหนดพิจารณากาย ว่าเป็นสิ่งที่ ไม่สะอาด ปฏิกูล น่าเกลียด โดยตรัสสอนให้พิจารณากายนี้ เบื้องบน แต่พื้นเท้าขึ้นมา เบื้องต่ำ แต่ปลายผมลงไป ว่าเต็มไป ด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆมีอยู่ในกายนี้ คือเกศาผม โลมาขน นขาเล็บ ดันตาฟัน ตะโจหนัง มังสังเนื้อ นหารูเอ็น อัฐิกระดูก อัฐิมินยังเยื่อในกระดูก วักกังไต หะยังหัวใจ ยักกนังตับ กิโลมกังพังผืด เปียกังม้าม ปัปผาสังปอด อันตังไส้ใหญ่ อันตะกุนังสายรัดไส้ อุรยังอาหารใหม่ กรีสังอาหารเก่า ปิดตังน้ำดี เสมหำน้ำเสลด ปุบโบ น้ำหนอง น้ำเหลือง โลหิตังน้ำเลือด เสโดน้ำเหงื่อ เมโดมันขั้นมันข้น อัสสุน้ำตา วสามันเหลว เขโลน้ำลาย สิงคานิกาน้ำมูก ลสิกาไขข้อ มุตตังมูด รวมเป็น31และเติม มัทธเกมัทธลุงกัง ขมองในขมองศีรษะ เป็น32ตรัสพิจารณา ตรัสสอนให้พิจารณา อาการทั้งหลาย31หรือ32บรรดาที่มีอยู่ในกายนี้ ว่าเป็นสิ่งที่ไม่สะอาด กายนี้ จึงเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่สะอาดมีประการต่างๆ อันความไม่สะอาด ของกายนี้ ย่อมมีอยู่ เป็นธรรมชาติธรรมดา จึงต้องมีการ อาบน้ำชำระกาย มีการตกแต่งกาย เพื่อให้สะอาด และเพื่อให้งดงาม มีประการต่างๆ แต่ก็ไม่สามารถ จะทำให้สะอาด ให้งดงามจริงๆได้ เพราะเป็นสิ่งที่ไม่สะอาด ไม่งดงามอยู่แล้วโดยธรรมชาติ เมื่อพิจารณารวมๆยังไม่ ปรากฏชัด ก็ให้พิจารณาแยกออกไป อีกโดยสี โดยสันฐานคือสวดทรง โดยกลิ่น โดยที่เกิด โดยที่อยู่ ของอาการทั้งปวงเหล่านี้ ว่า แต่ละอาการนั้น เมื่อพิจารณา ดูโดยสี ก็ไม่สะอาดไม่งดงาม โดยสันฐานคือสวดทรง ก็ไม่สะอาดไม่งดงาม โดยกลิ่น ก็ไม่สะอาดไม่งดงาม โดยที่เกิด ก็เกิดอยู่กับบุพโพโลหิต ไม่สะอาดไม่งดงาม โดยที่อยู่ ก็อยู่กับบุพโพโลหิต น้ำหนองน้ำเหลืองน้ำเลือด ไม่สะอาดไม่งดงาม และในการพิจารณานั้น ก็ ให้ เพ่งกำหนดดู อาการเหล่านี้ แต่ละอาการ ให้เห็นชัด ด้วยตาใจ ว่า นี่ผม นี่ขน นี่เล็บ นี่ฟัน นี่หนังเป็นต้น มีสีอย่างนี้ มีสันฐานรูปทรงอย่างนี้ มีกลิ่นอย่างนี้ มีที่เกิดอยู่กับบุพโพโลหิตอย่างนี้ มีที่อยู่กับบุพโพโลหิตเหล่านี้ ในเบื้องต้น ต้องกำหนดพิจารณาเห็นชัด แต่ละอาการก่อน ความไม่สะอาด ความไม่งดงาม จึงจะปรากฏขึ้น ท่านจึงเปรียบเหมือนอย่างว่า ไถ่ หรือถุง ที่บรรจุด้วย ธัญชาติต่างๆมีข้าวสาลี ข้าวเปลือกเป็นต้น บุรุษที่มีจักษุ เปิดไถ่ และ มองดู เห็นธัญชาติแต่ละอย่าง ว่าเหล่านี้ ข้าวสาลี เหล่านี้ข้าวเปลือก เหล่านี้ถั่ว เหล่านี้ถั่วทอง เหล่านี้งา เหล่านี้ข้าวสาร ตามที่มีอยู่ ในไถ่ หรือในถุง ที่มีปากสองปาก นั่น ชั้นใดก็ดี ให้พิจารณากายนี้ให้รู้จัก มองเห็นด้วยตาใจ แต่ละอย่าง วันนี้ ผม นี่ขนเป็นต้น ดังที่กล่าวแล้ว เมื่อเป็นดังนี้ ความไม่สะอาดและความไม่งดงาม โดยสี ของสิ่งเหล่านี้ โดยสันฐาน ตัวทรงของสิ่งเหล่านี้ โดยกลิ่นของสิ่งเหล่านี้ โดยที่เกิด ของสิ่งเหล่านี้ โดยที่อยู่ของสิ่งเหล่านี้ ก็ย่อมจะปรากฏ เป็นเหตุทำให้ จิตใจ ผ่อนคลาย หายหลงยึดถือ กายนี้ ว่าเป็นของสวยงามน่ารักน่าชัง ว่าเป็นของสวยงามน่ารักน่าชม เป็นการ ละ ราคะ ความติดใจยินดี ความหลงยึดถือ ได้ เพราะฉะนั้น การพิจารณากาย หรือสติที่ไปในกาย ดังกล่าว จึงได้ตรัสยก เป็น สติปัฏฐานข้อกาย ประการหนึ่ง อันนับว่าเป็นข้อสำคัญ สำหรับผู้มุ่งปฏิบัติธรรม ชั้นหนึ่ง ได้แสดง อานาปานสติ ที่พระพุทธเจ้า ได้ ตรัสไว้ ในหมวดกายานุปัสสนา สี่ชั้น ดังที่ได้อธิบายแล้วโดยลำดับ และได้ตรัส ข้ออานาปานสตินี้ ต่อขึ้นไป ถึงหมวดเวทนาอีกสี่ชั้น ซึ่งได้แสดงแล้ว ชั้นหนึ่ง คือ ศึกษา สำเนียกกำหนดว่า เราจะ รู้ ทั่วถึง ปีติ ให้ใจเข้า ศึกษา คือสำเนียกกำหนด ว่าเราจะรู้ทั่วถึง ปีติ ให้ใจออก ซึ่งได้อธิบายแล้ว จะได้อธิบาย ในเวทนานี้ข้อที่สอง ที่ตรัสสอนไว้ว่า มีสติ สำเนียกกำหนด ว่าเราจัก รู้ทั่วถึงสุข ให้ใจเข้า ศึกษาว่า เราจัก รู้ทั่วถึง สุขหายใจออกดังนี้ อันนับว่า เป็นอานาปานสติ ในข้อ เวทนานุปัสสนา สติ พิจารณา ตามรู้ตามเห็นเวทนาเป็นชั้นที่สอง ท่านอธิบายไว้ว่า สุขนั้น มีสองอย่าง คือกายิกสุข สุขทางกายหนึ่ง เจตสิกสุข สุขทางใจหนึ่ง กายิกสุข สุขทางกายนั้น ได้แก่ความสุข ความสำราญ อันเกิดจากกายสัมผัส สัมผัสทางกาย เป็นความสุขทางกาย ส่วน เจตสิกสุข สุขทางใจนั้น ก็ได้แก่ความสุขความสำราญ อันเกิดจาก เจโตสัมผัส ความสัมผัสทางใจ ก็เป็นความสุขทางใจ เมื่อ รู้ ความที่จิต เป็นเอกคตะ มีอารมณ์เป็นอันเดียว ไม่ฟุ้งซ่าน ด้วย อำนาจ ของการ ด้วยอำนาจ ของการหายใจ เข้ายาว ด้วยอำนาจ ของการหายใจเข้าสั้น โดยอำนาจของการหายใจ เข้ายาว โดยอำนาจของการหายใจ ออกยาว โดยอำนาจ ของการหายใจ เข้าสั้น โดยอำนาจของการหายใจออกสั้น โดยอำนาจของ ความรู้ทั่วถึงกายทั้งหมด หายใจเข้า โดยอำนาจของความรู้ทั่วถึงกายทั้งหมด หายใจออก โดยอำนาจของความ กำหนดรู้ โดยอำนาจของความกำหนดรู้ สงบระงับ กายสังขาร เครื่องปรุงกาย ให้ใจเข้า โดยอำนาจของความกำหนดรู้ กายสังขาร เครื่องปรุงกายให้ใจออก และ โดยอำนาจของความกำหนดรู้ ทั่วถึงปีติ หายใจเข้า โดยอำนาจของความกำหนดรู้ทั่วถึงปีติ หายใจออก สติ ก็ตั้งมั่น เมื่อคำนึงถึง เมื่อรู้ เมื่อเห็น เมื่อพิจารณา เมื่ออธิษฐานจิตคือตั้งจิต เมื่อน้อมจิตไปด้วยศรัทธาความเชื่อ เมื่อประคองความเพียร เมื่อ ตั้งสติให้มั่น เมื่อตั้งจิตให้มั่น เป็นสมาธิ เมื่อรู้ด้วยปัญญา เมื่อรู้ยิ่ง ธรรมะที่ควรรู้ยิ่ง เมื่อกำหนดรู้ ธรรมะที่ควรกำหนดรู้ เมื่อละ ธรรมะที่ควรละ เมื่อ อบรม ทำให้มีให้เป็นขึ้น <coughs> ซึ่งธรรมะ ที่ควรอบรม ทำให้มีให้เป็นขึ้น เมื่อกระทำให้แจ้ง ธรรมะ ที่ควรกระทำให้แจ้ง สุขเหล่านั้น ก็ เป็นอัน รู้จำเพาะ หรือว่ารู้ทั่วถึง เวทนา ด้วยอำนาจของ ความรู้ทั่วถึง สุข หายใจเข้าหายใจออก ก็เป็น อุปฐาน คือที่ตั้งของจิต สติ ก็เป็น อนุปัสสนาญาณ ญาณความอย่างรู้ ด้วย พิจารณา ตามรู้ตามเห็น เวทนา เป็นอุปัฏฐานะ คือเป็นที่ตั้ง ไม่ใช่เป็นตัวสติ ส่วนสติ เป็นตัวสติด้วย ส่วนสติ เป็นอุปทานะ คือเป็นที่ตั้งหรือเป็นความตั้งขึ้น และเป็นตัวสติด้วย เวทนานั้น จึงเป็นอัน รู้เห็น หรือรู้จัก ด้วยสตินั่น ด้วยญาณนั้น พิจารณา ตามรู้ตามเห็นเวทนานั้น ด้วยสตินั้น ด้วยญาณนั้น ฉะนั้น จึงเป็นสติปัฏฐานภาวนา อบรม สติปัฏฐาน ข้อ ตามรู้ตามเห็นเวทนา ในเวทนาทั้งหลายดังนี้ นี้ เป็นอธิบาย แห่งอานาปานสติ ในขั้น เวทนานุปัสสนาเป็นชั้นที่สอง ที่ตรัสเอาไว้ว่า ศึกษา ว่าเรา จัก ตามรู้ตามเห็น จักรู้ทั่วถึง สุขหายใจเข้า ศึกษา ว่าเราจักรู้ทั่วถึง สุขหายใจออกดังนี้ ต่อไปนี้ ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป